วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KT Magic นะคะ วันนี้เราก็จะมา random ที่ว่าใครกำลังแอบส่องคุณอยู่แล้วเขามีลักษณะเป็นคนแบบไหนนะคะ ใครกำลังแอบส่องคุณอยู่นะคะ Judgment พลังงานของเนื้อคู่นะคะ Temperance แล้วก็ Page of Wands นะคะ คนคนนี้เหมือนจะเป็นคนเก่าๆ หรือคนในอดีตชาติของคุณนะคะ ที่เขาเนี่ยกำลังแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาแอบส่องแอบมองคุณมาสักพักหนึ่งแล้วนะ คุณเป็นคนที่เขาคิดว่าใช่มากๆเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุเด็กกว่าคุณนะคะ แล้วเขาส่องคุณทำไมคะคนนี้ The Lover เขาตกหลุมรักคุณนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขา ถึงแม้ว่าคุณกับเขาอาจจะเคยออกจากความสัมพันธ์กันมานะคะ แต่ความรักที่ยังมีให้กันยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างกลับไปสร้างความมั่นคงของตัวเองนะคะ ที่ออกมาจากความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้หมดรักกันนะ คุณสองคนยังรักกันอยู่ แต่แค่กลับมาโฟกัสความมั่นคงของตัวเองก่อนนะคะ แล้วจะเป็นยังไงต่อคะ ขอสรุปสามใบค่ะ The Devil The High Priestess แล้วก็ห้าไม้นะคะ สรุป คุณสองคนมีจิตวิญญาณที่สื่อถึงกัน ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ช่างนะคะ ที่คุณคิดอยู่ในใจคุณสองคนย่อมรู้ดีนะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกัน แต่จะได้รับการแก้ไขนะคะ ทุกๆอย่างสามารถพูดคุยกันได้ คุณจะมีโอกาสได้ปรับทำความเข้าใจกันนะคะ จากที่ไม่เข้าใจกันก็จะเข้าใจ สิ่งที่ไม่รู้ก็จะรู้นะคะ ถ้าเกิดคำทำนายนี้ตรงกับใจคุณฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง KT Magic ด้วยนะคะ สนใจดูดวงที่เพจ IG KT Magic ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ